ช่วงนี้ฟังบทเพลงของสายันสัญญานะฮะ ฟังบทเพลงชื่อว่า ไอ้หนุ่ม รถไถนะฮะ ได้ขี่รถเก๋ง ฟังเพลงลูกกรุง อย่าลืมลูกทุ่ง ที่ขับรถไถ หน้าพี่ดำคล้ำด้วยเหงื่อใคร แต่หัวใจ ไม่ดำเหมือนคนชาวกรุง ไอ้หนุ่มรถไถ ใจคอไม่ดี ห่วงแต่แฟนพี่ที่ไปเฟื่องฟุ้ง วัน เจ้าเพลินเสียลืมป้าลุง กลิ่นน้ำปรุง เสน่ห์เมืองกรุง เลิศลอย ไทยไร จนฐาน มันหัก อีการ้องทัก พี่ก็ชักเศร้า ซอย ห้าปีกว่า ตั้งตารอ คอย หรือน้องคลอยไปเป็นเมียน้อยนายห้างขายยา ไปเรียนเสริมสวยทำไมตั้ง นาน ป้าลุงทางบ้านเฝ้าห่วงคอยหา พี่ อยู่คอยนับวันตั้ง ตา จนยาคา สูงขึ้นมา ท่วมหัวพี่เอง กราบขอบคุณมากนะฝากติดตามในช่อง YouTube กราบติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็ กราบขอบคุณมากนะฮะ